สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาที่องค์พระปฐมเจดีย์กันนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักการะข้างบนกันเลยจ้า อันนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในตัว ขององค์พระนะคะ นี่เราจะเห็นได้ชัดมากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะเดิน รอบๆองค์ท่านไปนะคะ ก็จะเป็นวงกลม เหมือนเวลา เข้าพรรษาหรือออกพรรษาเนี่ยนะคะ ก็จะมี ญาติโยมนะคะ มากันไม่ขาดสายเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้พี่ลามอคค่านะคะ มาช่วงเย็นค่ะ นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพี่วานนะคะ เป็นคนอยู่นครปฐมเลยนะคะ อ่ะโบกมือบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย อยู่ใกล้นครปฐมเลยนะคะ ก็เป็นคนพื้นที่ค่ะ พี่มอคค่าก็ ต้องอาศัยคนพื้นที่นะคะ มาที่นี่เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นกันนี้กันนะคะว่า ขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นกัน นะคะ ทุกคนไปค่ะ มาดูข้างบนกันอีกหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆ
เมื่อเวลาห่มผ้าห่มผ้าเหลืององค์พระรอบองค์พระนะ
อันนี้เป็นการห่มผ้า รอบองค์พระนะคะเพื่อนๆ เราจะเห็นนะคะนี่ เราต้องให้คนพื้นที่พามานะ ถ้าเป็นเราเข้ามาแบบนี้ก็อาจจะโดนไล่ออกนะคะ
เดินไหม
งามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ก็สี
ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระ พระธาตุนะคะ
เออองค์พระปฐมเจดีย์
พระปฐมเจดีย์นะคะเพื่อนๆ นะคะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวเราไปทานอาหารที่ร้านอร่อยนครปฐม ตลาดโต้รุ่งองค์พระปฐมเจดีย์ นี่ค่ะเป็นไร
นี่เรามาร้านดังร้านอร่อยนะคะ ที่ร้านบัวลอย แต้จิ๋วนะคะ เป็นขนมหวาน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีน้ำจับเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่ร้านกันนะคะ ทุกคน
น้ำจับเลี้ยงนครปฐมอร่อยนะ ว้าเย็นชื่นใจ
ถ้าคลิปนี้ของพี่ลามอคค่าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่องลามอคค่าศิษย์อาจารย์โช แชนแนลด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าฝนมาแล้วค่ะ ดูค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ